ชีวิตผันผันแปรไปนะครับและมือที่หยิบยื่นมือต่อไปก็คือท่านผู้อำนวยการโรงเรียนซึ่งตอนนี้ท่านก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าเรือมิตรภาพท่านผู้อำนวยการรัชพรชัยกรเรืองเดชนะครับที่หยิบยื่นมือมานะครับที่จะช่วยเหลือผมตอนนั้นผมจะไปเรียนสาย ที่สายอาชีพไปเสียแล้วนะครับก็ปัจจุบันนี้ก็คงไม่ได้มาเรียนครูตรงนี้นะครับก็ต้องมาจากทุกท่านนะครับที่จะอุ้มชูและก็ช่วยเหลือปัญหาที่สำคัญทั้งหมดก็มาจากการที่จะสนับสนุนและก็การช่วยเหลือจาก ทุกท่านและที่สำคัญที่นั่งอยู่ตรงนี้ครับที่จะเป็นกำลังหนึ่งในการที่จะมาช่วยเหลือ เด็กและเยาวชนในปัจจุบันพ่อแม่อันดับหนึ่งครับถ้ามีพ่อแม่ครบ อันที่สองครับครูอาจารย์ที่อยู่ในโรงเรียนครับอันที่สี่นะครับอันที่สามนะครับก็จะเป็นผู้นำนะครับในชุมชนนะครับทั้งผู้นำทางศาสนาผู้นำในชุมชนทั้งผู้ใหญ่กำนันอบตนะครับที่สำคัญที่ผมได้รับในตอนนี้นะครับในการที่จะแก้ปัญหาในตัวเองและก็แก้ปัญหาร่วมกับชุมชนโดยการที่จะดึงนะครับปัจจัยต่างๆที่จะมาช่วยผลักดันและก็หนุนเสริมให้ผมนั้นมีโอกาสที่จะแก้ปัญหาให้กับเพื่อนๆในในจังหวัดนะครับก็คือผมนั้นได้เข้ามาเป็นสภาเด็กและเยาวชนนะครับก็มีนะครับท่านพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนะครับที่จะเป็นที่ปรึกษานะครับท่านรองท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะครับที่เป็นที่ที่ปรึกษาและที่สำคัญพี่ๆที่มาจากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับที่จะเป็นแรงและขับขับเคลื่อนให้ผมนั้นได้สร้างกิจกรรมที่จะแก้ปัญหาตัวเองที่สำเร็จไปแล้วและจะแก้ปัญหาให้กับเด็กและเยาวชนในจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งเป็นปัญหาที่ผมกล่าวไปสองข้อข้างต้นนะครับวันนี้นะครับอนิรุทธคนนี้หรือโอ๊ตคนนี้ที่ยืนได้อยู่ณจุดปัจจุบันก็มาจากผู้ใหญ่ใจดีหลากหลายท่านที่ไม่รู้กี่คนต่อกี่คนที่ได้ให้ความร่วมมือและช่วยเหลือและที่สำคัญผมบอกว่าผมขออนุญาตผมไม่สามารถที่จะทดแทนได้หมดใน ความช่วยเหลือของทุกท่านผมขออนุญาตทุกวินาทีและทุกวันผมขอให้ผมนั้นเป็นคนดีและผมจะทำความดีเพื่อตอบแทนทุกท่าน นะครับนี่คือสิ่งที่ผมได้รับและประสบครับและการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้น